เราพาทุกท่านมาอยู่ที่พื้นที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งวันนี้ก็มีโครงการสำคัญที่เราได้ติดตามมานะครับก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ได้ลงพื้นที่ในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงในพื้นที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามรายงานกันเลยครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ประสบปัญหาเรื่องราคาจำหน่ายหอมแดงไม่สอดคล้องกับราคาต้นทุนการผลิตตามนโยบายที่ได้รับจากนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้สั่งการให้กรมการค้าภายในเข้าไปดูแลตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลไปจนจบฤดูกาลประสานผู้รับซื้อเข้ามารับซื้อหอมแดงสดคละในพื้นที่ในราคานำตลาดกิโลกรัมละ12 บาทซึ่งเป็นราคาที่เกษตรกรพึงพอใจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรดึงผลผลิตออกนอกพื้นที่ในช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดทำให้เกษตรกรไม่ถูกกดราคาและขายผลผลิตได้ราคาดีขึ้นอีกทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิตหอมแดงอีกช่องทางหนึ่งโดยรับซื้อปริมาณ15 ตันเป็นเงินจำนวน 180,000 บาท
วันนี้เราลงพื้นที่ที่ตำบลเด่นเหล็กค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งเราได้รับนโยบายจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะที่ให้นโยบายมาแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรนะคะซึ่งวันนี้เราลงพื้นที่ที่ตำบลเด่นเหล็กมารับซื้อหอมแดงนะคะซึ่ง ในปีนี้นะคะก็จะมีปัญหาในภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมนะคะแล้วก็ ในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จะประสบปัญหาในเรื่องของราคาของผู้ประกอบการที่เข้ามาซื้อไม่สอดรับกับต้นทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของภารกิจของกระทรวงพาณิชย์เราก็อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยได้ราคาสินค้าที่เป็นที่พอใจนะคะ ในฤดูกาลนี้เราก็มารับซื้อในแต่ต้นฤดูกาลเลยนะคะแล้วก็รับซื้อวันนี้กิโลกรัมละ12 บาทนะคะในครั้งนี้เราซื้อทั้งหมด20 ตันนะคะซึ่งเป็นราคาที่เกษตรกรพอใจนะคะสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ
สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่เพาะปลูกหอมแดงปีการผลิต 2566/2567 จำนวน 2,784 ไร่ ผลผลิตรวม 7,531.90 ตัน ซึ่งในขณะนี้ผลผลิตหอมแดงเริ่มออกสู่ตลาดบ้างแล้ว และจะออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนมีนาคม สิ้นสุดฤดูกาลต้นเดือนเมษายน โดยปลูกมากที่ตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด ซึ่งมีจำนวน 1,980 ไร่ ผลผลิตรวมจำนวน 593.50 ตัน
อย่าง แต่ก่อนเนี่ยครับราคาหอมแดงนี่จะเป็นประมาณไหนครับช่วงที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี้ยครับ
5 บาท 6 บาท
ช่วง นานมาหรือยังฮะ
ประมาณปีหกหกเรื่อยๆนะ663นะแม่มาจากกรุงเทพมาก็63 63 64 65นี่แหละประมาณนี้66 ปีที่แล้วก็
ครับ
ปะเปิ้ลปีที่แล้วก็6 บาทเนาะ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว6 บาทใช่ไหมครับแต่ว่าปีนี้นี่ ประมาณเท่าไหร่ครับปีนี้เท่าที่เคยไปขายตอนนี้
ก็มาพยุงราคาช่วยก็12 บาท
12 บาท
ใช่
ภาพรวมโอเคไหมครับตอนนี้ราคา
ก็โอเคนะคะ
โอเคนะครับจาก 5 บาทเนาะขึ้นมาเป็น
ค่ะ ใช่
12 บาทขึ้นมาเกือบเท่าหนึ่ง
บางคนเขาก็ท้อบางคนก็ไม่ทำ
ครับ
ก็มีไปเพราะว่าราคาไม่ได้มันไม่ตอบสนองกับต้นทุนเนาะ
หอมแดงตำบลเด่นเหล็กเป็นหอมแดงที่มีคุณภาพ มีลักษณะเด่นคือ หัวโต สีแดงอมม่วง รสชาติเผ็ดฉุน กรอบน่ารับประทาน สามารถเก็บได้นานหลายเดือน อีกทั้งมีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายสูง เพราะมีธาตุกำมะถัน ธาตุโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กในดินซึ่งเป็นธาตุธรรมชาติสูง จนได้รับคำชมจากพ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่นที่เข้ามารับซื้อว่าเป็นหอมแดงที่มีคุณภาพดี ซึ่งทางรัฐบาลนำโดยกระทรวงพาณิชย์ได้มีมาตรการในการช่วยเหลือราคาผลผลิตไม่ให้ต่ำกว่าราคาต้นทุน ควบคุมคุณภาพให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรให้น้อยที่สุด และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่เกษตรกรต่อไป ทีฆายุวะสิงห์สกุล สวท.อุตรดิตถ์รายงาน